นนะครับอยู่หน้าพระวิหารนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะสะเดาะฟอดวงเนตรดวงนะครับใครสนใจมีจิตศรัทธาก็ทําได้นะครับก็เดี๋ยวจะสวดมนต์กันนะครับนี่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลยซื้อหวยเปยไปเปย์มครับจะสวดมนต์ฝากนะครับรบทชมนมเทวดาก่อนนะครับนะโมเดชะภะวันโตระดุสัสมมาสัมพุทธะนะโมเดชะภะวันโตระดุสัสมมงสะ โมเดสัมปกะวะตุวลาตุสัมภัสสันโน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  สละสังเสศิแดงสะพันธุงแดงปิณทางปิณฑังนึ่งภาวะสตารากาตุติปิริจวานเมตังสเมตังพระทันตอาวิจิตาสิตังปิริตังพนันตุสาเคกาเมชาลุเสิริคาเตเทจันตาลิเกวิมานเนธีเประเทสกาเมตารูนะเขหาวัตุเมเคเทพมาชยันตุเทวาชลาทาวิสาเมยะขาทันพนันขาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาชนันสาทาวเมสุนันตุ ธรรมาสวนสดิโ Leah, าโลยยำพัท ad ันตาธรรมาสวนสดิคาลยยำพัทันตาธรรมาสวนสดิคาลยยำพัทันตาธรรมาสวนสดิคาลยยำพัทันตาสัลลชังเสเสนังสะพันธงเรมีตังผลิตังนุภาหูสทาลากาตูตีผริตวานรเมตังเรเมตังปัทันตาอาวิชิตาชิตังผลิตังพนันตุ สาเคคาเมจชรูเสศริคาเทเทจันตาลิกวิมานเมธีเปรเทชคาเมตลัวนะเขียวัตเมฆเทโุมาเชยันตุเทวชนลาทาวิชเมยะขาตันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนนสาทาวเวสุนันตุธรรมาสวรกดาโนอัยัมพทันตาธรรมาสวรกดาโนอัยัมพทันตาสาธุี๋ยวเราจะสวนหัวใจร้อยแปดนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อน